เรื่องมาสร้างเรื่องมัน
เรื่องอะไร
มันรังแกน้องสาวฉัน
เล่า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 
มันไล่ฆ่าฉันมาด้วย
อ้าว
วันนี้ฉันไม่ยอมพ่อต้องไปฆ่ามัน
พ่อข้ามันลูกพ่อข้ามัน
เฮ้ยมันเขี้ยวมันเขี้ยวมันเขี้ยว
โอ้ยรวมตัวกันไม่ได้ไอ้เหล่าเฮีย
เฮ้ย
มันว่าถ้าเป็นเหี้ยครับ
ไอ้เสือ
ครับผมกำนัน
มึงถือได้ยังไง
ฆ่ามัน
มึงทำร้ายลูกกู เฮ้ย มึงใหญ่ได้ยังแบบนี้ใจกูอยู่กับเนื้อตัวแล้วมึงรู้ไหม
ใจอยู่ไหนครับ
กำนันครับกำนันจะมาชี้หน้าด่าผมที่ไม่ได้นะ
ไม่จริงไม่จริงมันเถียงมันเถียงถูกที่หน้าเลย
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เด็กเฮีย
เฮ้ยลูกกูอธิบาย
ครับ
มึงถือได้ยังไง มึงตีลูกกูได้ยังไง
กำนันครับก็ลูกกำนันกำนันเลี้ยงไม่เคยสั่งสอนผมอยู่กับกำนันมานานก่อนที่พวกมันจะเกิดนี่ผมไม่มีสิทธิ์สอนหรอกครับ
ไม่จริงไม่จริงมึงสองไม่ได้เดี๋ยวกูถีบหน้าเลย
อ้าวมึงถีบหน้าใครมึงถีบหน้าใครเก่งจริงมึงมากูเนี่ย
มึงถีบถีบหน้ามึงไงทำไมอ่ะ
เอ้ยนี่นะ
กูแน่เลยใช่ไหม
มึงเก่งมากเหรอเมื่อกี้กู
เก่งเออเออมาดิ
เดี๋ยวกูถีบหน้า
มึงมาดิมาดิมา
เอาเลยเอาเลยมึงขากันไป
บอกว่าลูกกูขาดโปรตีนครับ
ขากันว่าคนแม่มึง
เออ
พ่อป๋าก็จัดการให้หนูไม่ได้ไง
ครับกำนัน
มึงกล้าดี มึงสั่งสอนลูกกูมึงข้ามหน้าข้ามตากูกูเป็นนายมึงมึงเป็นทาสกูมึงรับใช้กูยังไงมึงต้องรับใช้ลูกกูอย่างนั้น
กำนันในใบสัญญาที่เราเขียนกันไว้เมื่อแปดปีก่อนผมรับใช้กำนันไม่ได้รับใช้เด็กสองคนนั้นกำนันครับ ผมเป็นหนี้กำนันผมไม่ได้เป็นหนี้มันสองคนนะครับ
เอาสิเสือกในเมื่อมึงเห็นอีกาหลงดีกว่ากู
ใจเย็นก่อนกำนัน
บ้านหลังนี้มึงก็อยู่ไม่ได้กูขอเฉดหัวมึงสองตัวออกจากบ้านกูนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงสองคนไม่ได้เป็นหนี้กูแล้ว
โอเคไป ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นหนี้กำนัน กำนันไม่ใช่ลูกพี่ผม ผมไม่ใช่ลูกน้องกำนันเราสองคนศีลเสมอกันเท่าเทียมกัน ขอบใจมากไอ้สด
อ้าว นี่กูกำนันนะเนี่ย
เอากับมึงไล่ไทยหนี้กูแล้วอะไม่ได้เป็นหนี้กันแล้วไม่ได้เป็นลูกน้องกันแล้วมีโอกาสกูจะกลับมาทดแทนพระคุณกูจะบวชแทนพระคุณมึงสักสี่พรรษา กูไปแล้ว
เดี๋ยว ไอ้เสือกกาหลง
ครับ
กูเห็นใจมึงว่ะมึงเป็นทาสกูมานาน มึงออกจากบ้านกู เหมือนคนไม่มีขวัญขวัญหนีดีฝ่ออะอย่างนี้เดี๋ยวกูจะพรมน้ำมนต์ให้กับมึง โอเคไหม
ขอบใจจากกำนัน
ได้ครับโอ้ย
เฮ้ย
เป็นบุญคุณ
ไอพ่อ
อะไรลูก
แท้
เกลียดมากขนาดนี้
โอ้โหเรียกไอ้พ่อด้วย
จะไปผมน้ำมันมันทำไมอ่ะ
ไอ้หนูเชื่อแผนการพ่อสิลูก
เฮ้ย
ไปเอาน้ำมนต์มา
พ่อทำดีๆนะพ่อ
ไปเอาน้ำมา
ดีๆนะ
เออเอาเอาเอาขวดที่ ที่ที่พ่อที่พ่อซ่อนเอาไว้
โอ้ย
โอ้ย
เอาแม่งอ่างกลัวมาให้
เออใช่ไหม
อันนี้น้ำมนต์หลวงพ่ออะไรบอกเขาด้วย
น้ำมนต์หลวงพ่อปุ๊กวัดพุทธา
เอา
พวกมึงรู้จักกับพระโคราชไอเวน
เฮ้ยไอ้นี่อันนี้อยู่ข้างพี่ต้อมใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มึงอย่าไปเล่นนะอันนี้เยี่ยวพี่ต้อมเยี่ยวใส่ขวดไว้นะ
ทำไมเหลืองจังเลยวันเนี้ย น้ำอะไรของมึงเนี่ย
เอาละ
ทำไม
กูขอพรมน้ำมนต์ให้กับมึงสองคนมีโชคมีชัยคิดสิ่งไหนสมใจปรารถนา
ขอบคุณจากกำนัน
ออกจากบ้านกูไปให้มีแต่ความรวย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 เอ้าเงยหน้ามาอีหลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ใช่น้ำกรดแต่มันเป็นน้ำกรดท่านผู้ชมครับ
จากใจกูเหลือเกิน
นี่คือความโหดร้ายของครอบครัวกำนันสด
ไอ้ไอ้ซอด
ราดน้ำกรดใส่หน้าแม่กาหลง
ป้าเป็นอะไรไหมป้า
ไอ้เสือ
พอใจไหมคะคุณหนู
สมน้ำมันหน้ามึงนะ ลองดีกับบ้านพ่อกูกำนันสด มึงก็รู้ว่าพ่อกูในเหี้ยเลวแค่ไหน พ่อเหรอมึงก็รู้ว่าพ่อกูเนี่ยโหดเหี้ยมแค่ไหน วันหลังอย่าเสือกมาทำแบบนี้อีกนะ
อีกาหลง บัดเดี๋ยวนี้มึงเสียดวงตาทั้งสองข้าง หากกูจะไล่มึงออกไป กูก็สมเพชมึงเดี๋ยวกูจะมอบดวงตาคู่ใหม่ให้กับมึง
ปากกระหลงไปเลยไหมเนี่ยอุ้ยไอ้กำนันไอ้คนใจดำดำยิ่งกว่าดังหมาดำ
เฮ้ยมึงปากดีนะกูตัดลิ้นมึงเลยนะไอ้เสือก
ใช่ตัดลิ้นมันเลย ไม่เห็นอะไรเลย
ป้า อุ้ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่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 
ไอ้เสือกไอ้เสือก
กำนัน
อีกาหลง
อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
นี่คือดวงตาคู่ใหม่ สำหรับชีวิตที่มืดมนของมึง เอ้า เอากะลาใบนี้ไปหาขอทานหาแดกเลี้ยงชีวิตมึง กูขอให้มึงโชคดี
พอไป
ไอ้แล้ว
ไอ้จุ่มน้ำหน้าจุ่มน้ำหน้า ไอ้จุ่มน้ำหน้าจุ่มน้ำหน้า ไอ้จุ่มน้ำหน้า
ไปเฮีย ไป เออ
โชคดี
ป้ากะหลง
เสือก เสือกอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับพอผมอยู่นี่ป้ากะหลง
เสือกอยู่ไหน
อยู่นี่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 
เสือก
จ๋า
ป้ามองไม่เห็นแล้วลูก
เอาทำยังไงอะ
พาป้ากลับไปบ้านได้ไหม
บ้านเหรอ
พาป้าไปหาลูกป้าได้ไหมเสือก
ป้ามีลูกใช่ไหม
ป้ามีอยู่สองลูกลูก
สองลูกนะลูกฉันลูกแกลูกเดียวเอาอย่างนี้ป้าฉันเนี่ยจำบ้านแกได้เดี๋ยวฉันจะพาแกกลับบ้านเรื่องนี้ต้องถึงหูลูกชายแกไปลุก ป้าอย่าขำมากฉันเสียว
โชคดีนะไอ้เสือก
ขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับผู้กำกับการแสดง พระเอกรุ่งฟ้าบารมีครับ เป็นดารารับเชิญคืนนี้ พร้อมด้วยกฤษฎาบารมี น้องเจมส์จอมพลนะ พบกับพระเอกรุ่งฟ้า บารมี สมบทบาทการแสดงเป็นอะไรมีความสำคัญยังไงจากในท้องเรื่อง ขอเสียงให้รุ่งฟ้าหน่อยเร็ว
ที่ริมถนน มีคนคนหนึ่ง ผมกำลังรีบบึงกลับบ้าน เพราะผมออกมา หางานชีวิตสงสาร ไอ้น้อง มันถึงเวลา กลับไปหาไม่กล้าลง ป่านี้ แม่คงจะคอย
เช็คสอง
ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่นะครับ ขอบคุณนะครับจากระบบติ้งและด้อมนาอิตราด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับมอบให้กับ พระเอกรุ่งฟ้าบารมี วันนี้สวมบทบาทการแสดงเป็นอะไรมีความสำคัญยังไงนะครับ จากในท้องเรื่องก็ชมกันให้จบนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะ ขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพ คนดีมีแต่น้ำใจนะครับ
ขอบคุณนะครับผม นั่งชมนั่งเชียร์ไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับแม่ หนาวไหมครับ หนาวไหม ไม่หนาวนะ ครับผม
ความสุขของท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นความปลื้มใจของทางทีมงานนะครับ
ขอบคุณนะครับ จากบ้านมาเสียนาน ไม่รู้ว่าป่านนี้แม่จะเป็นเช่นไรบ้าง ออกมาหางานทำก็ยังหางานไม่ได้ แต่เมื่อคืนนอนหลับกับฝันร้าย ฝันเห็นว่าแม่มายืนอยู่ตรงปลายเตียง แล้วแม่บอกว่าน้องรีบกลับมาหาแม่นะลูก ใจคอไม่ดี วันนี้จะเดินทางกลับบ้านดีกว่า โลกเจริญเจริญจำต้องเดินตามกฎจะคดเคี้ยวเลี้ยวลดแต่กำหนดวาสนา ประชาโชคในโลกมายาสุดแต่กรรมนำมา ชีวิตนา ไม่แน่นอน
จากบทบาทการแสดงของพระเอกรุ่งฟ้าบารมี
อาทิตย์ขึ้นกลางวันพระจันทร์ขึ้นกลางคืนไม่มีใครอาจฝืนกฎเกณฑ์ได้ ต่างคนต่างจิตต่างชีวิตจิตใจ เส้นทางสายไป หรือก็ต่างกัน แม่แม่จะเป็นอะไรหรือเปล่า
พี่น้อย
ทำ
และเมื่อพบกับคู่พี่น้องเข้าหาเข้าหากันนะครับ
ไอ้ดำ
พี่น้อย แย่แล้วตอนนี้ พี่น้อยช่วยแม่เราด้วยนะตอนนี้กำนันฉุดกระชากลากตัวแม่เราไปแล้วจ้ะ
เป็นความจริงเหรอครับพี่
ไปช่วยแม่ก่อนเถอะ
บุญนำงั้นมึงไปกับกูไปไปช่วยแม่ด้วยกันไปกับพี่ไป
โถชีวิตน่าสงสาร ตาก็บอด ถ้าเกิดแกไม่มีฉันแกจะทำยังไง ฉันน่ะคิดไม่ออกยายกาหลง
เออ
ถ้าเกิดแกไม่มีฉันชีวิตแกจะอยู่ยังไงวะ
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละกูคงลำบากลำบนน่าดูเลย
ดีนะแกได้ฉันเนี่ยเอาเคยพอจอดจอดพอพอแล้วลงลงลง
เออ เออ
ทับทิมเดี๋ยวพี่กับน้อยจัดการเอง
ขอบใจนะที่มึงดูแลกูขนาดนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราก็แหมฉันก็เห็นแกเหมือนแกเป็นผู้ใหญ่ฉันคนนึงนั่นแหละ
เออวันหลังไม่ต้องรักกูขนาดนี้ก็ได้นะ
อุ้ย กากาหลง เนี่ยถึงบ้านแกแล้วแกบอกแกเคยมีลูกใช่ไหม
ใช่อะสิ
ตอนนี้แกมองไม่เห็นฉันก็ไม่เคยเห็นลูกแกด้วย
เออ
แกพอจะบอกได้ไหมว่าลูกแกเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเผื่อฉันจะหาเจอ
ลูกชายกูเหรอ
เออ
ลูกชายลูกสาวกูก็
อ่า
เออไม่ขาว
ไม่ขาว
เออไม่ดำไม่สูง
ไม่ดำ ไม่สูง
ไม่เตี้ย
ไม่เตี้ย
ยาวๆ
ยาวๆต่ำๆเดี๋ยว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 ั
ต่ำๆส้นๆ
นี่นี่นี่ นี่ลูกตัวเหี้ยอะไรเนี่ยยาย ไม่มาไม่ทางไหนเลย
เออเอาเป็นว่าลูกกูอ่ะชื่อทับทิมอีกคนหนึ่งชื่อบุญน้อยเว้ย
บุญน้อย
เออ
เฮ้ย หน้าไอ้บุรุษคู่นั้น
เสือกมึงอยู่ไหน
คับคล้ายคับคา
หาไม่เจออีก
น่ ดูอืม แม่งคำเก่งเหลือเกินอีเวส คำไปเสียวไป ผู้ชายคนนั้น หน้าตามันครับ คับคล้ายคับขาคับแข้งคับขาคับขาคับคับ ไอ้คนที่ตัวสูงใส่ชุดสีขาว มองก็รู้ว่าน่าจะมาจากบ้านผู้ดีมีสกุล ส่วนไอ้ผู้ชายชุดสีชมพูนี่สิ แววตา กิริยาท่าทาง มองก็รู้ ว่าไอ้นี่น่าจะเป็นจับกัง ถ้าจะเป็นคนไม่มีการศึกษา
เบาไอ้เสือกเบา
ไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ไอ้เติ้ล
ไอ้เสือก
ไม่น่าเป็นหัวหน้าใครได้
ไอ้เติ้ล
ฮะ
พ่อมึงตาย
ไป
นี่
ไอ้นี่คนสีชมพูรูปร่างมันหล่อเหลือเกิน
ลุงลุงฟ้า
ครับ
มันหล่อขนาดนี้
ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เอ่อลุงฟ้ากฤษฎาบารมีเล่นโคราชเหมือนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ได้ข่าวว่ามีโจ๊กใหม่มาไม่ใช่เหรอ โจ๊กเก่าเห็นว่าไล่ออกใช่ไหม
พอดีผมไล่ไอ้เติ้ลออกผมจะเอาตะกงเข้าแทน
กูถึงว่าทำไมวอลต้อโทรหากูยิกเลย เจ้ากูไปอยู่วอลต้อนี่เองเปลี่ยนกันเลย
ก็ติดตามไปเชียร์รุ่งฟ้ากันด้วยนะครับผมทีมงานรุ่งฟ้านะครับเล่นเรื่องดำดงนะครับไปดูกันด้วยนะครับ
ครับผม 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 เออให้เล่นดำดงเมื่อถ้าเกิดเล่นเรื่องนี้อีกกูลาออกกูเหนื่อย เฮ้ยหน้าตามันคล้ายป้าเลยอะ
จริงเหรอวะ
ลูกป้าชื่ออะไรนะ
ชื่อน้อย
เดี๋ยวผมลองเรียกกูเผื่อว่ามันจะเป็นลูกชายป้า
เออ เออเออ
ไอ้บุญน้อย
เออ มึงเรียกกูเหรอ
กูไม่ได้เรียกมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย กูยืนอยู่เฉย
ไอ้บุญน้อย
เออ
อุ้ยไอ้ไอ้บุญหนัก
คนละเรื่องแล้วไอ้เวร
เอาเออเอาเอาผิดเรื่องคนละเรื่อง ไอ้ไอ้บุญน้อย ไอ้ไอ้ไอ้หนุ่ม
ผมเองครับคุณน้อย
มึงชื่อบุญน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรอ่ะ
ทับทิมครับ
ๆครับทีม
แม่มึงชื่อกาหลงใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
เพื่อนกัน
ไอ้หนุ่ม
แล้วก็พี่
ตอนเนี้ยแม่ของมึงกาหลงอ่ะอยู่นี่แล้ว
น้อย
ป้ากาหลง
น้อย น้อยลูก น้อย แม่เป็นห่วงน้อยนะลูก
โถอี
น้อยอย่าหนีแม่ไปไหนนะลูกน้อยน้อยแม่รักน้อยนะ
ขอโทษนะ
อี
ลูก
ครับขอโทษนะครับ
น้อย
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ครับ อุ้ย
อีอีอีหลงอีเนรคุณ กูเพิ่งช่วยไว้แท้ๆกูเสียเป็นเสียงตายชิบหาย
แม่ฉันอยู่นี่
น้อย
แม่เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะแม่
ขอโทษลูกแม่หิว หลายปีแล้วลูกเห็นใจแม่เถอะ นะลูก น้อย
คุณรู้อย่างนี้ไม่ให้เอาหน้าจะเอาน้ำกรดสาดกรอกเข้าปากไปเลย ให้ตายไปเลย
ถามว่าตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อหรอกว่าแม่หิว
นะลูก
แต่ตอนเนี้ย
เออ
ฉันเริ่มเชื่อแล้ว แม่หิวจริงๆเหรอ
โอ้โหลูกโอ้โห
อุ้ยกันหลงอีเวน
น้อย ช่วยแม่ด้วยลูก
ปากกาหลง
แม่มองไม่เห็นแล้วน้อย
มันเกิดสิ่งใดขึ้นทำไมตาแม่เป็นแบบนี้ใครทำแม่แม่บอกน้อยมา
ไอ้เสือก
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 ทำแม่